เคยสงสัยไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งโลกเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์จริงๆ คนที่กดปุ่มยิงอาวุธที่อันตรายที่สุดในโลก เขานั่งอยู่ที่ไหนกันแน่ บนตึกสูง ในฐานทัพ หรือในเรือดำน้ำ บอกเลยครับคำตอบมันน่ากลัวกว่าที่คุณคิด บอกเลยว่ามีสถานที่ลับบางแห่งที่ลึกลงไปใต้ดินหลายสิบเมตร ถูกออกแบบมาให้อยู่รอดได้แม้โลกด้านบนจะหายไป ว่ากันว่าที่นั่นคือจุดที่สามารถเริ่มวันสิ้นโลกได้ด้วยปลายนิ้วเดียว และนี่คือ Underground Nuclear Missile Silo ป้อมปราการใต้พิภพของวันสิ้นโลก สถานที่ที่ถูกออกแบบมาไว้ วันหนึ่งที่โลกอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ลองจินตนาการดูนะครับ คุณยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าโล่งๆ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีตึก ไม่มีฐาน ไม่มีรั้ว แต่ใต้เท้าคุณลึกลงไป 30-60 เมตร คือขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่สามารถลบทั้งเมืองออกจากแผนที่ได้ในไม่กี่นาทีครับ น่าขนลุกใช่ไหมครับ Missile Silo คือหลุมยิงขีปนาวุธขนาดยักษ์ที่สร้างไว้ใต้ดิน ทำจากคอนกรีตเสริมเหล็กหนาหลายเมตร บางแห่งหนากว่าตึกระดฟ้าทั้งตึกซ้อนกันครับ ภายในจะมีห้องควบคุม ระบบสื่อสาร ระบบกรองอากาศ แหล่งน้ำและเสบียงสำหรับอยู่นานหลายสัปดาห์ พูดง่ายๆ คือมันคือเมืองเล็กๆ ใต้ดินครับ ใครอยู่ในนั้น คุณอาจคิดว่ามันควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมด แต่จริงๆ แล้วมีมนุษย์จริง ๆ อยู่ข้างในครับ เจ้าหน้าที่จะประจำการเป็นกะ บางคนอยู่ข้างล่างเป็นสัปดาห์ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีหน้าต่าง รู้แค่ว่าถ้ามีคำสั่งมา พวกเขาคือคนที่ต้องกดปุ่มครับ ระบบความปลอดภัย Missile Silo ไม่ใช่แค่หลุม แต่มันคือป้อมปราการ ประตูหนักเป็นร้อยตัน ต้องใช้รหัสหลายชั้น ต้องมีคนหลายคนกดพร้อมกัน และมีกฎว่าคนเดียวห้ามสั่งยิงได้เด็ดขาด ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันทั้งการโจมตีจากภายนอก และความผิดพลาดจากมนุษย์ครับ รู้ไหมครับว่าบางไซโลถูกออกแบบมาให้ลอยได้ ถ้าเกิดแรงระเบิดขนาดมหาศาลใกล้ๆ ตัวโครงสร้างจะขยับได้เหมือนโช้คอัพรถยนต์ เพื่อดูดซับแรงกระแทกครับ และที่พีคกว่านั้นคือฝาปิดบางแห่งหนักเท่ารถไฟทั้งขบวน แต่สามารถเปิดออกได้ในไม่กี่วินาที เพื่อยิงขีปนาวุธขึ้นฟ้าอย่างแม่นยำครับ ยิ่งไปกว่านั้น มีข่าวลือว่าบางไซโลถูกสร้างไว้ในตำแหน่งที่ไม่มีในแผนที่ บางแห่งถูกปล่อยร้าง แต่ยังมีระบบบางอย่างทำงานอยู่ และบางคนที่เคยทำงานในนั้นเล่าว่ามันเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นครับ ไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืน มีแค่การรอครับ Underground Nuclear Missile Silo ไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคที่มนุษย์กลัวกันเอง จนต้องซ่อนอาวุธไว้ใต้โลกครับ มันคือเครื่องเตือนใจว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็อันตรายที่สุดเช่นกันครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งคุณต้องทำงานในสถานที่แบบนี้ อยู่ใต้ดิน ไม่มีใครรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน และคุณคือคนที่อาจเปลี่ยนโลกได้เพียงปุ่มเดียว คุณจะกล้ากดไหมครับ แล้วคุณล่ะ คิดว่าฐานแบบนี้ควรมีอยู่บนโลกจริงๆไหมครับ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ